สวัสดีครับผมนายวสุรัตน์ จันทร์นาคานะครับช่างไฟปีสองคุมสามรหัสศูนย์หกสองนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการเดินท่อนะครับผม การเดินท่อสารทำความเย็นของเครื่องปรับอากาศนะครับเครื่องปรับอากาศนะครับจะมีท่อสารทำความเย็นทั้งหมดสองท่อนะครับก็คือท่อสารทำความเย็นเหลวนะครับหรือ liquid line นะครับผมเป็นทางเดินน้ำยาจากชุดคอยล์ร้อนไปยังชุดคอยล์เย็นนะครับผมซึ่งสารทำความเย็นเหลวที่ไหลผ่านท่อนี้นะครับจะอยู่ในสถานะที่มีความดัน และอุณหภูมิที่สูงนะครับผมต่อมานะครับจะเป็นท่อทางดูดนะครับหรือ suction line นะครับผม เป็นท่อทางเดินของสารทำความเย็นจากชุดคอยล์เย็นไปยังชุดคอยล์ร้อนนะครับผมซึ่งสารทำความเย็นที่ไหลผ่านท่อนี้นะครับจะมีสถานะเป็นไอนะครับ มีความดันและอุณหภูมิที่ต่ำนะครับผม ต่อมานะครับการออกแบบและการติดตั้งท่อสารทำความเย็นนะครับผมหนึ่งนะครับห้ามติดตั้ง ชุดคอยล์เย็นสูงกว่าชุดคอยล์ร้อนเกินกว่า ยี่สิบห้า ฟุตหรือ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับผมเนื่องจากความสูงที่แตกต่างกันนะครับจะทำให้สารทำความเย็นนะครับเดือดกลายเป็นไอนะครับผมทำให้ประสิทธิภาพลดลงนะครับ สองนะครับเลือกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อให้ขนาดสอดคล้องกับความยาวของท่อที่เพิ่มขึ้นนะครับผมสามนะครับอย่าให้ท่อสารทำความเย็นเหลวนะครับสัมผัสกับแสงแดดโดยตรงนะครับผมเพราะจะทำให้สารทำความเย็นนะครับเดือดและระเหยกลายเป็นไอนะครับผมควรหุ้มฉนวนไว้ตลอดนะครับเพื่อป้องกันแสงแดดนะครับในกรณีที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผม ต่อมานะครับในการออกแบบการติดตั้งท่อทางดูดนะครับผมหนึ่งนะครับความกว้างของท่อนะครับต้องสอดคล้องกับความยาวตามมาตรฐานนะครับผม สองนะครับตำแหน่งติดตั้งของชุดคอยล์เย็นนะครับผมถ้าเกิดสูงกว่าชุดคอยล์ร้อนนะครับให้ติดตั้งท่อสารทำความเย็นนะครับเป็นแนวนอนให้เอียงลาดไม่น้อยกว่า หนึ่งจุด หนึ่งส่วนสอง นิ้วนะครับผม สามนะครับหากตำแหน่งในการติดตั้งชุดคอยล์ร้อนสูงกว่าชุดคอยล์เย็นเกินแปดฟุตนะครับต้องติดตั้งอุปกรณ์ในการดักน้ำมันชนิด P-tap ที่ด้านล่างของท่อทางดูดนะครับผมข้อสี่นะครับ หากตำแหน่งในการติดตั้งชุดคอยล์ร้อนสูงกว่าชุดคอยล์เย็นนะครับเกิน ยี่สิบห้า ฟุตนะครับทุกๆ ยี่สิบห้า ฟุตของท่อทางดูดนะครับจะต้องติดตั้ง อุปกรณ์กักเก็บน้ำมันนะครับชนิด S-Tap นะครับผม ต่อมานะครับเป็นข้อที่ห้านะครับผมควรเติมน้ำมันหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์นะครับผมหากติดตั้งชุดคอยล์เย็นห่างจากชุดคอยล์ร้อนเกินกว่าที่ทางบริษัทกำหนดนะครับผม โดยอัตราส่วนในการเติมนะครับควรเติมเพิ่ม เก้า ซีซี ต่อความยาวท่อที่เพิ่มมา หนึ่ง ฟุตนะครับผม หกนะครับ ควรติดตั้ง Invert Tap นะครับในกรณีที่ติดตั้งชุดคอยล์เย็นระดับเดียวกับชุดคอยล์ร้อนนะครับผมหรือสูงกว่านะครับ ต่อมานะครับทางเดินท่อนำทิ้งนะครับผมข้อที่หนึ่งนะครับท่อนำทิ้งนะครับควรเอียงลาดไปทางด้านนอกเพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกนะครับ โดยลาดเอียงในอัตราส่วนหนึ่งส่วนห้าสิบนะครับผม สองนะครับท่อนำทิ้งไม่ควรมีท่อดักน้ำนะครับแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงที่จะนำปลายท่อนะครับไปจุ่มลงในน้ำนะครับผม สามนะครับ ส่วนที่อยู่ภายในนะครับ ควรพันด้วยเทปนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดกับฝ้าเพดานนะครับผม สี่นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ควรทดสอบรอยรั่วของท่อน้ำทิ้งนะครับ โดยการนำน้ำนะครับ ไปเทที่ถาดน้ำทิ้งของแอร์นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของท่อนะครับ ชนิด P-tap แล้วก็ S-tap นะครับผม ในการดัดท่อ P-tap และ S-tap นะครับผม ใช้ในกรณีที่คอยล์ร้อนนะครับ สูงกว่าคอยล์เย็น ตัวอย่าง P-tap นะครับ ในกรณีที่คอยล์ร้อนสูงกว่าคอยล์เย็นนะครับผม น้ำมันของคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็จะตกลงมาอยู่ที่ตรงบริเวณคอยล์เย็นนะครับผม ซึ่งจะส่งผลให้เวลาที่เราเปิดแอร์นะครับ ช่วงที่คอมเพรสเซอร์นะครับเริ่มสตาร์ทนะครับ จะทำให้น้ำมันของเจ้าตัวคอมเพรสเซอร์นะครับขาดนะครับผม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายในระยะยาวได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจึงจำเป็นต้องทำท่อเป็นรูป P-tap นะครับผม เพื่อให้น้ำมันนะครับ ไปค้างอยู่ที่บริเวณนั้นนะครับผม แล้วเวลาเราเริ่มเปิดแอร์นะครับ น้ำมันก็จะไหลกลับได้ไวนะครับทำให้ช่วงจังหวะที่คอมเพรสเซอร์สตาร์ทนะครับ จะไม่ทำให้น้ำมันของคอมเพรสเซอร์ขาดนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นท่อ S-tap นะครับผม จะใช้ในกรณีที่คอยล์ร้อนนะครับ ตั้งอยู่ที่ชั้นสี่เลยนะครับ แต่คอยล์เย็นนะครับ อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับผม ก็เหมือนกับ P-tap นะครับ ซึ่งความยาวของท่อที่เราติดตั้งแบบนี้เนี่ย มันจะเกินมาตรฐานนะครับผม คือท่อจะมีความยาวเกินกว่า เจ็ดจุดห้า เมตร มาตรฐานที่เขาบอกไว้นะครับ คือเราควรทำท่อเป็น S-tap นะครับผม ในระหว่างทางของท่อนะครับ เพื่อให้ตัวคอยล์ร้อนนะครับ ดูดน้ำมันกลับไปได้ทันนะครับผม ทำให้คอยล์ร้อนไม่เกิดความเสียหายนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ